สวัสดีครับ พบกับผมซันนกลง channel นะครับผม <coughs> วันนี้ก็มาไขข้อสงสัยให้ น้องท่านหนึ่งที่เคย inbox มาในแชทนะครับผม ว่าเขาสงสัยนะครับผม <coughs> ว่านกน้ำคือนกอะไรนะครับผม ผมก็มาขอบอกว่า นกน้ำนกก็คือ น้ำมันเป็นน้ำสารตัวหนึ่งนะครับผม ที่ทำให้นกร้องเยอะนะ แต่ว่าก็ไม่ขอลงรายละเอียดไปลึกกว่านี้นะครับผมว่าน้ำนี้เป็นสารอะไรอะไรนะครับผม เอาเป็นว่ามันทำมีปฏิกิริยา ทำให้นกร้องเยอะนะครับผมร้องเยอะแล้วก็ร้องมาก ร้องมากใช่ไหมแต่มัน ไม่ดีนะครับผม น้ำตัวนี้เป็นน้ำที่ ถ้านกกินไปแล้วนกปากขาวนะครับผมมันจะกัดปากมันจะกัดลำไส้นะครับผม มันจะทำให้นกอายุไม่ยืนยาวนะครับผมถึงเล่นก็ เล่นได้ไม่นานนะครับผม เห็นไหมบางคนเขากินไปแล้วเขาก็ถอนนะครับผมถอนด้วยมะละกอ น้ำมะพร้าวอะไรที่ทำให้นกขับถ่ายเยอะๆนะครับผม เพราะมันเป็นสารตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันมีฤทธิ์กัดใช่ไหม ปากเหนียวเหนียวเห็นไหมนกจะเคี้ยวๆนะครับผม มาแก้ ข้อสงสัยให้นะครับผม ก็ ขอบคุณน้องด้วยนะครับผมที่ ช่างสงสัยทำให้ผมได้มาทำคลิป ได้ในวันนี้นะผมก็จะได้มีข้อมูลนะครับผม มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะว่า เพื่อนๆที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกเขามีปัญหาอะไรกันบ้างนะครับผม เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำอะไรนะครับผมแต่ว่าเขาแค่สงสัยว่าน้ำคือน้ำอะไรเพราะเห็นคนพูดกันมากนะครับผม ถึงเขาก็ตามถามผมนะว่า ไอ้ขวดใสๆที่เขาโพสต์ขายน้ำตัวนี้หรือเปล่า <coughs> ประมาณนั้นนะครับผม ผมก็รณรงค์ให้เล่นสายธรรมชาติดีกว่านะครับผม สายธรรมชาติพลังธรรมชาตินะครับผมก็แค่ พวกแอปเปิลพวกกล้วยพวกนี้ก็เป็นยาโดปของนกเลยนะครับผม นกมันให้กินวิตามินสูงๆนะครับผมมันก็แข็งแรงนะ มันก็ร้องออกมาดีแล้วนะครับผมถ้าเราให้กินพวกอาหารเป็นผลไม้อีกเห็นไหม อัดอาหารผลไม้ให้กินผลไม้สดให้กินน้ำซื้อเว็บวิต พวกน้ำยาน้ำวิตามินซี พวกผงสมุนไพรที่ผมย้ำตลอดนะครับผมที่มี พวก อะไรพวกเจ็ดโมนพวกตะไคร้พวก ฟ้าทลายโจรในพวกนี้เน้นพวกนี้นะครับผมเน้นสมุนไพรที่เป็น ตัวตั้งต้นพวกนี้นะครับผมจะเป็นสมุนไพรของไทยโบราณนะครับผม จะทำให้นกกรงหัวจุกแข็งแรงนะครับผมแล้วก็นกจะร้องดีร้องถึกนะครับผมก็อยู่ที่กรงบินนะผมก็บอกตลอดนะครับผม ถ้าอยากให้นกเล่นดีก็กรงบินนะครับผม แต่ขั้นแรกนะถ้าเพื่อนๆไม่ติดรางวัลก็อย่าไปเสียใจนะครับผมให้ถือว่าเรา ไม่มีนกคู่บุญคู่บารมีนะครับผม ก็ให้เราหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เจอนะครับผม แต่ช่องผมจะ ไม่ชอบคนเล่นน้ำนะครับผมให้เล่นสายธรรมชาตินะครับผมก็คือให้กินอาหารนกกรงอะไรแบบนี้ปกตินะครับผม เพราะว่าเราจะไปให้กินก็สงสารนกนะครับผมเล่นสายธรรมชาติบำรุงออกกำลังกายปกติเลยนะครับผม แล้วก็ วันนี้มาบอกให้น้องได้ทราบกันนะครับผมที่น้องข้องใจนะครับผมเรื่องนกน้ำนะครับผม <coughs> นกธรรมชาติน้องก็คงรู้นะว่าอะไร นกธรรมชาติก็คือแต่งตามธรรมชาตินะครับผมโดยไม่ใช้ ตัวช่วยอะไรนะก็คือใช้ปกติเลยนะครับผมนี่ก็คือธรรมชาตินะครับผม และจำไว้ด้วยนะครับผม การที่เราเลี้ยงนกกรงหัวจุกนี่ก็คือเราเลี้ยงเพื่อเอามิตรภาพนะครับผม ถ้าคนไหนไม่มิตรภาพอะไรแบบนี้เราเลี้ยงไม่คบได้ก็คือ เราก็ไม่ต้องคบนะครับผมเราเอาเฉพาะคนที่เราได้ มิตรภาพนะครับผมเน้นนะครับผม แล้วก็ เยอะนะครับผมตอนนี้ในประเทศไทย เลี้ยงนกกรงหัวจุกกันเยอะมากนะครับผม หลายจังหวัดนะครับผมมี แขวนตามบ้านเยอะมากนะเต็มเลยนะครับผม เพราะทำไมที่เขาเลี้ยงเยอะนะเพราะว่ามันสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ได้นะครับผมทำให้เขา คือสร้างรายได้ได้นะครับผมก็เลยลุ้นให้ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกในปลายปีนี้นะครับผม ก็มีลุ้นนะครับผมว่าจะปลดล็อกหรือไม่นะครับผม แล้วก็ถ้าน้องๆมี คำถามอะไรก็ inbox เข้ามาถามได้นะครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมผมก็จะบางทีก็ ตอบไปใน inbox นะครับผมหรือว่ามาทำคลิปแบบนี้ให้ฟังนะครับผม บางทีก็จะสรุปให้เสร็จแล้วก็มา ทำเป็นคลิปต่อให้ฟังได้ด้วยนะครับผมให้ได้ฟังนะครับผม แล้วก็ออกมาเตือนเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็คือ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีใบอนุญาตก็ ยังไงอ่ะให้เพื่อนๆระมัดระวังให้ดีนะครับผมตอนนี้เขาเข้มงวดนะครับผม ทุกพื้นที่นะครับผม FC ทักมาบอกหลายคนนะครับผมว่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับผมเขาก็ เดินหน้าเต็มกำลังเหมือนกันนะครับผมเพื่อกวาดล้างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นดักนกในป่าหรือว่า ดักนก ตรงไหนนะครับผม เขาไม่ให้จับเลยนะครับผมเป็นเพราะว่านกกรงหัวจุกอยู่ในสัตว์ป่าคุ้มครองนะ แล้วก็ตอนนี้แขวนในบ้านก็โดนนะครับผม แต่เขาเลือกลงนะครับผมเขาเลือกลงที่มีเยอะๆนะครับผมนิดเดียวเขาลงเขาก็ ไม่คุ้มค่ามันแล้วนะครับผม เลยมาเตือนนะเอาเป็นว่าผมเตือนนะครับผมตอนนี้ก็ เพื่อนๆคิดดูจะถึงแถลงการที่เขา วิเคราะห์มาว่าจะ ปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกนะที่เขาบอกมานะครับผม คือช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงกวาดล้างเพราะมันยังผิดกฎหมายนะแต่ถ้าปลดล็อกไปแล้วเราเลี้ยงได้เต็มที่เลยนะครับผม ไม่ต้องมาหวังเวิร์ดไม่ต้องมากลัวอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็คือให้ระวัง เรื่องนี้ไปก่อนนะที่เตือน มาผมมาทำเตือนแบบนี้แล้วถ้าเพื่อนๆไปโดนจับเนี่ยผมจะเสียใจมากนะครับผม แล้วก็วันนี้มาสรุป นกน้ำให้น้องฟังนะครับผม น้องเขาก็ถามนะว่านกน้ำยังไงยังไงใช้สารอะไรแบบไหน ก็ไม่ขอลงลึกนะครับผมเอาเป็นว่าที่นกกินแล้วปากขาวนะครับผม ทำให้สุขภาพไม่ดีนะแต่มันร้องเยอะนะครับผมยอมรับนะครับผม เพราะตอนนี้เขาก็ใช้กันเยอะนะครับผม ก็ผมก็มีข้อมูลประมาณนี้นะมาอธิบายให้น้องฟังนะครับผม ก็ได้ทำเป็นคลิปให้ด้วยนะครับผม ถ้าใครมีปัญหา ให้แก้ไขยังไงก็บอกนะถ้าอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะปรึกษา ผมมีแอดมินมีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนนะครับผมที่พร้อมจะให้คำปรึกษาได้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผม แต่ว่าคอมเมนต์ต้องอยู่ในความสุภาพนะครับผม อย่าให้ คอมเมนต์ไปในทางที่ไม่ดีนะครับผมขอให้เป็นคอมเมนต์ที่ในทางที่ดีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ